สวัสดีครับผมสวัสดีครับมาพ้อกันกับเซลแมนอีกแล้วนะครับผมวันนี้มี L4018 SP มาฝากนะครับ นี่รถปี65เลยครับคันนี้ ผมใบมีดเต็มๆครับอย่างหน้าอย่างหลังเต็มหมดนะครับรถปี65 900 ชั่วโมงนะครับ900กับอีก 3 ชั่วโมงแค่นั้นนะครับผม นี่สภาพใหม่ๆเลยครับผมเดี๋ยวพาลองนะครับมื้อนี้มีแบตนะครับรถมาใหม่ๆเลยเพิ่งมาจอดก็เลยมีแบตลองได้เลยนะครับ ราคานะครับ500,000เอ้ย400,000 455,000 บาท 455,000 บาท วันนี้เท่านั้นนะครับ 455,000 บาท อุ้ยข้างหลังนี่งามคักนะครับข้างหลังนี่ ไม่เอี่ยมเลยนะครับ โซ่นี่สนิมกินธรรมดาครับโซ่นอกนั้นนี่ ไม่เอี่ยมเลยนะครับคันนี้ ดาวเริ่มต้น50,000 บาทครับดาวเริ่มต้น50,000 บาท นี่ ผ่อนนะครับงวด รายปีนะครับรายปีมีงวดย่อยงวดย่อย 2,000 งวดใหญ่ 84,517 บาทนะครับ 84,517 บาทนะครับสำหรับงวดใหญ่ งวดย่อยเดือนละ 2,000 11 เดือนผ่อนแบบนี้อยู่ 6 ปีนะครับอุปกรณ์ได้พานหน้าพานหลังครับผมนี่ รถเงาวับนะครับถึงมาเลยบ่ทันล่างเลยนะครับ รถกำลังมาเดี๋ยวผมพาล่อง คลิปนี้มีแต่รถงามๆนะครับ เข้ามาใหม่เลย เห็นปะ903เป็น904แล้ว แรงนะครับผมบอกเลยว่าแรง รถยังใหม่ๆข้างในบ่ต้องห่วงครับ เปิดออกมานี่ใหม่กริบเลยเหรอครับผม อันนี้รถ ใหม่ๆแรงๆเลยครับผมเครื่องแน่นๆเลยครับ รอบ 3,000 สบายๆครับ มีแต่สิเกินนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปเบิ้งอีกครับเดี๋ยวมีอีก เป็นกำลังขนรถลงมาเรื่อยๆครับ มาเบิ้งอีกคันหนึ่งครับคันนี้รถปี64รถปี64 2,101 ชั่วโมงนะครับ 2,101 ชั่วโมงรถปี64ราคาเงินสด 430,000 บาทครับคันนี้มีซ่อมเฟืองท้ายฝั่งซ้าย มีซ่อมเฟืองท้ายมานะครับคิดว่านะ บ่ทันล่างเนาะ อาจจะคิดว่านะ เบิ่งจากกาวแล้วอาจจะซ่อมท้ายมานะครับคันนี้ ยางบ่แม่นยางเดิมมันครับคิดว่า ยางหลังเปลี่ยนมาแล้วนะครับ คันนี้ซ่อมท้ายมานะครับ รถปี64 2,101 ชั่วโมง ราคา 430,000 บาทดาวเริ่มต้น 45,000 บาทนะครับ พร้อมพานหน้าพานหลังนะครับ อุปกรณ์พานหน้าพานหลัง แล้วก็ผ่อนนะครับ ผ่อนรายปี รายปีมีงวดย่อย คันนี้น่าจะเปลี่ยนยางมาเบิดแล้วนะ ทั้งหน้าทั้งหลังแล้วนะครับคันนี้ รายปีมีงวดย่อย 6 ปีครับ งวดย่อย 2,000 งวดใหญ่อยู่ที่ 76,000 นะ 76,800 นะครับ 76,800 สำหรับงวดคันนี้นะ เดี๋ยวผมพาลองนะครับ เดี๋ยวพาลอง เดี๋ยวมาเบิ่งข้างนี้ก่อน แต่ว่าคลัตช์เดิมอยู่ครับผม คลัตช์ยังเดิมครับ ข้างหน้าก็โอเคอยู่ มีซ่อมแต่ท้ายมานะครับ นี่รถติดขานะครับ ขาค้ำหลังคามานะครับ หลังคาแตกจั่งซี้ก็เปลี่ยนให้นะครับ อันนี้รถเดิมๆอยู่ บ่ทันซ่อมนะครับ ปึ๊บ นี่แรงครับ คันนี้ก็แรงคือกันนะครับ อันนี้คือบ่ต้องห่วงครับ ทางร้านนี่ก็ช่างเพิ่นเอาไปเช็คไปซ่อมให้ใหม่นะครับผม เฮาบ่ต้องห่วงว่าเคยซ่อมเคยหยังมาแล้วนะครับ ก็อันนี้บอกเพื่อบางคนอาจสิบ่มักนะครับ แต่ว่าทางร้านก็คือตรวจเช็คให้ใหม่นะครับ ปรับสภาพให้ใหม่อยู่แล้วครับผม ระบบเฟืองท้ายเคยซ่อมมาก็เช็คให้ใหม่นะครับ ถ้าบ่ดีก็ซ่อมให้ใหม่อีกนะครับ นี่ พวกคลัตช์พวกหยังเบิดก็เปลี่ยนให้นะครับผม ตัวนี้ดันมาบ่ หลวม มีหลวมมีหยังเช็คให้ใหม่นะครับ เชื่อมให้ใหม่ มีรั่วมีซึม ซ่อมให้ใหม่ เปลี่ยนซีล เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ให้ใหม่นะครับผม พวกของเหลวพวกอิหยังต่างๆ เก็บสีเก็บหยังรายละเอียดให้ใหม่เบิดคันนะครับผม โครงหลังคานี่เอาไว้ก็ได้ เอาออกก็ได้นะครับ เพิ่นติดฮอดสปอตไลท์ข้างหน้ามาพร้อมหมดเด้ เพิ่นเฮ็ดโครงมาอย่างดีนะครับผม รถคันนี้ ผู้ใดสนใจนะครับ คันใดติดต่อเข้ามาเลย 0610244343 ครับ 0610244343 นะครับผม โทรมาเลยก็ได้ หรือว่าจะแอดไลน์ผมมาก็ได้นะครับเด้อ หรือว่า Facebook นะครับ เข้าไปติดตามได้ที่ชื่อเซลแมนนะครับ Facebook เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามานะครับเด้อ ผมอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมีอีกเรื่อยๆครับ รถกำลังหลั่งเข้ามา ผมอีถ่ายมื้อนี้มาก่อนหมู่ ถ่ายก่อนหมู่ครับ ผู้ใดติดตามเซลแมนกะ รถมาปั๊บผมสิถ่ายลงปุ๊บ ได้ก่อนหมู่ ได้ส่วนลดหลายกว่าหมู่พร้อมนะครับ แต่ว่าต้องฟ้าวจองเด้นะครับผม เห็นแล้วต้องฟ้าวจอง ซ้ำส่วนลดมันหลายนะครับเด้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็อัปเดตสองคันครับ เดี๋ยวมีอีกสองคันรออยู่ ผมสวัสดีครับ